ปรากฏใน กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยมันมีบางส่วนที่ขัดกับรัฐธรรมนูญ ก็ต้องเอารัฐธรรมนูญเป็นหลักดังนั้นผมจึงบอกว่าณวันนี้เนี่ยเราต้องอาศัยรัฐธรรมนูญเป็นหลักในการคำนวณนะครับส่วนกฎหมายประกอบนั้นเป็นขั้นตอนที่จะบอกในรายละเอียดนะครับว่าจะทำอย่างไรต่อไปและถ้าติดในขั้นตอนใด ที่มันเป็นเนื้อความที่ขัดกับรัฐธรรมนูญเนี่ยเราต้องยึดเอากฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นหลัก แต่ถ้าใครเอามาตรา128ของกฎหมายประกอบเป็นหลักแล้วก็128นะครับตอนนี้คำถามว่า กติกาคือเราจะใช้อะไรเป็นกฎหมายหลัก นะครับคือต้องเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนจะใช้อะไรเป็นกฎหมายหลักซึ่งถ้าเราเลือกผิดฉบับการคำนวณก็จะแตกต่างกันด้วยนะครับผมใช้ประโยคนี้นะฮะ ตอนแรกผมหลงผิด นะผมไปใช้กฎหมายประกอบเป็นกฎหมายหลักเพราะว่าไปเจอบรรทัดหนึ่งในรัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่าการคำนวณเนี่ยให้เป็นไปตาม พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ นะครับไปหารคะแนนรวมทั้งประเทศของพรรคการเมืองแต่ละพรรค นะครับก็จะกลายเป็นคะแนนเบื้องต้น นะที่พึงจะมีนะครับและให้ไปทำ5 6 7ต่อ นะฮะจึงจะเป็น ที่พึงจะมีได้ มีคำสองคำนะฮะคำที่หนึ่งคือพึงจะมีได้เบื้องต้น แล้วไปทำ5 6 7และค่อยบอกว่าเป็นพึงจะมี เพราะนั้นคำสองคำไม่เหมือนกันนะฮะพึงจะมีได้เบื้องต้น หารเฉยๆก่อน แล้วต้องไปทำ5 6 7ก่อน แล้วจึงกลายเป็นพึงจะมี137คน มีสสที่พึงจะมีได้111พันลบแล้วเป็นติดลบ25นี่คือพรรคเพื่อไทย กลุ่มนี้มีพรรคเดียวและที่ลบแล้วติดลบ แล้วอีกกลุ่มหนึ่ง ที่ลบแล้วเหลือไม่ถึง1ลบ